ฉันมาคอยเอาใจหรือว่าเธอจะคอยเอาใจฉันเอายังไงเธอเลือกมาได้เลย สวัสดีทุกคนครับ ก็เธอเป็นคนน่ารักใครๆก็ต้องอยากทักอยากรู้เธอเป็นไง
ฉันลองคุยแค่สักพักไม่นานก็เรื่องความรักอยากรู้เธอชอบอะไร
ชอบแบบไหนฉันมีให้เลือกสองทางก็จะมีบังคับใจให้เธอต้องลำบาก
ให้เธอต้อง
อยากให้ฉันมาคอยเอาใจหรือว่าเธอจะคอยเอาใจฉันเอายังไงเธอเลือกมาได้เลย ให้เรียกแบบนี้ว่าที่รักเธอชอบแบบไหนจะให้รัก
แต่ควงแขนหนูชอบให้ฉันจะไม่ก็เรียกไปทั้งนั้น
ให้บังคับจะให้ฉันเป็นแฟนเธอหรือเธอเป็นแฟนฉัน ได้ทั้งนั้นให้เธอเลือกเอง
ก็ชอบเธอประมาณเนี้ยเลยต้องคุยกันแบบเนี้ยพูดให้ชัดเกินไป
โดนบังคับก็มีให้เลือกนะครับอยู่ที่เธอเอาไง อยากไหนฉันมีเลือกสองทางก็จะไม่บังคับใจเธอต้องลำบาก
อยากให้ฉันมาคอยเอาใจหรือว่าเธอจะคอยเอาใจฉัน
เอายังไงเธอเลือกมาได้เลย เรียกแบบนี้ว่าที่รักเธอชอบแบบไหนจะให้รัก
เราคือแค่ไม่ชอบให้ฉันจะไม่ก็เลือกไปทั้งนั้น
บังคับจะให้ฉันเป็นแฟนเธอหรือให้เธอเป็นแฟนฉันได้ทั้งนั้นให้เธอเลือกเอง
เอาไง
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 เอาไงเธอเลือกได้แล้ว อยากให้ฉันมาคอยเอาใจ
เธอจะคอยเอาใจฉันเอายังไงเธอเลือกมาได้เลย
ให้เรียกแบบนี้
ที่รักเธอชอบแบบไหนจะให้รัก
แค่รู้ชอบให้ฉันจะ
ไม่บังคับจะให้ฉันเป็นฝันเธอหรือเธอเป็นฉันได้ทั้งนั้นให้เธอเลือกเอง
เอายังไงเธอยังไง เอายังไงเธอยังไง เอายังไงยังไง ได้ทั้งนั้นให้เธอเลือกเอง
สวัสดีครับพวกเรา
พวกเรา VERSE
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมพีคจาก VERSE ครับ
สวัสดีครับโทรุครับ
สวัสดีครับสงกรานต์ครับ
โอ้เสียงทางซ้ายดังมากเลยนะฮะตอนนี้ทางขวาอย่ายอมแล้วขอเสียงหนึ่งทีมา
เสียงในนี้ดี เก่งมาก
เก่งมากนะครับผมก็วันนี้ดีใจมากๆนะที่ได้มาเจอทุกคนที่
ครับ
Praew Charity นะฮะ
ครับ
ถึงฝนจะตกก็ทำ
ฟ้าจะร้อง
อะไรพวกเขาไม่ได้จริงๆ
อ่
ทำอะไรไม่ได้
นะฮะ
ครับผมวันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอทุกๆคนใน
ใช่
Praew Charity เป็นปีที่2 แล้ว
ปีที่สอง
นะฮะคุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมคุณได้รับเชิญมาเป็นปีที่ 2 ปีที่แล้วเขามีคำถามใช่ปะ
ทำไม ใช่
แล้วคุณตอบดีไง
เหรอ
ตอบเขาเกือบจะเอามงมาสวมหัวคุณเลยนะ
คือผมตอบเหมือนนางงามเลย
ตอบดีมากเขาก็เลยเชิญมาเป็นครั้งที่2 ใช่
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
อันไหนไหนปีที่แล้วใครเคยเจอพวกเราวง VRSE มั้งครับ ขอยกมือหน่อยได้ไหม อ่า
ยังมีอยู่
แล้วใครยังไม่เคยเจอวง VRSE ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม นี่ต้องอย่างนี้นะฮะเจอไม่เจอรู้จักไม่รู้จักไม่เป็นไรฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้มาทำความรู้จักกัน
ครับ
ตอนนี้เริ่มมีกำลังใจ
ก่อนอื่นเลยถ้าอยากทำความรู้จักของเรา
ครับ
วงเราเพิ่มเติมเนี่ยก็กดเข้าไปใน Official VERSE ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับก็จะได้เจอพวกเรา Official VERSE เขียน V3RSE นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ V3 RSE
ใช่ครับ ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับจะได้เจอพวกเราร้องเพลงทำอะไรสนุกๆมากมาย
ใช่ครับ
ครับ
นั่นเองครับ
ก็สำหรับเพลงต่อไปนะฮะก็จะเป็นเพลงช้าของพวกเราเองนะครับผมก็วันนี้ก็อยากจะมาร้องให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมไปฟังเพลงนี้กันครับสมน้ำหน้าตัวเองครับ ลอยมองแววตานึกถึงหน้ากระจกน้ำตาเป็นฝนเม็ดที่กำลังตกมองว่าฟ้าแงนมองนาฬิกาเสียเวลาไปนานเท่าไร หลายคนชอบมองเป็นมันตัวตลกต้องโดนทำร้ายเมื่อไรจะจบแล้วสุดท้ายวันที่เขาก็ตายรู้อยู่แล้วต้องนอนเดียวดาย
ฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหม ไม่ว่ายังไงก็ปล่อยเขาไป เขาไม่รักก็ไม่ต้องลองเขาไม่รักเธอควรจะยอม
มันควรจะหยุดสักที
เจ็บไหมที่รักเขานานเจ็บไหมที่แสนทรมานต่อให้โดนเขาทิ้งต่อให้เขาไม่รักเธอก็ไม่เคยพอสักที เจ็บไหมที่ไม่เคยจะยอมเจ็บไหม ที่ว่ารักมันปลอบใจบอกเธอไปกี่ครั้งเธอก็ไม่เคยฟังควรจะสมน้ำหน้าตัวเองดีไหมเธอ
ลองมองสังเกตมันได้จากตอนที่ลองมองได้แค่หลอกตัวเองไปวันๆที่ได้ดูรอยยิ้มที่มันนางเอกละครฉันดูสดใสมันก็ดูชิเวลายิ้มแล้วแล้วมันจะวี Time machine ไปอยู่ใกล้ๆฉันเป็นเพลง Smile กับทุกสิ่ง
Every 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 night I've been waiting for your call ออกจากไปก็ไม่ได้สายคงมีใครที่ fall in love
ตัวเองก็ว่าคิดผิดรักได้ไงฉันก็คิดผิดหัวใจบอกแล้วว่าฉันคิดผิดกดปุ่มด้านซ้ายและ delete ปิด
ฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหม ไม่ว่ายังไงก็ปล่อยเขาไป เขาไม่รักก็ไม่ต้องลองเขาไม่รักเธอควรจะยอม
สุดท้ายไม่เชื่อแล้วเป็นไงอะ
เจ็บไหมที่รักเขามันนานเจ็บไหม ที่แสนทรมาน
ต่อให้โดนเขาทิ้งต่อให้เขาไม่รักเธอก็ไม่เคยพอสักที
เจ็บไหม ที่ไม่เคยจะยอมเจ็บไหม ที่ว่ารักมันปลอบใจบอกเธอไปกี่ครั้งเธอก็ไม่เคยฟังควรจะสมน้ำหน้าตัวเองดีไหมเธอ
ที่รักเขา
เจ็บไหม ที่แสนทรมานต่อให้โดนเขาทิ้งต่อให้เขาไม่รักเธอก็ไม่เคยพอสักที เจ็บไหมที่ไม่เคยจะยอมเจ็บไหม ที่ว่ารักมันปลอบใจบอกเธอไปกี่ครั้งเธอก็ไม่เคยฟังควรจะสมน้ำหน้าตัวเองดีไหมเธอ ควรจะสมน้ำหน้าตัวเองดีไหม ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้แต่คงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกเขาฉันโทรผิดผิดเองที่เป็นคนมาที่หลังแล้วยังไปรักเธอ ใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยร้องหน่อยนะครับ
รู้ ก็เป็นแค่คนที่เธอต้องการคุยแก้เหงา ก็เป็นแค่ที่ระบายว่ามีเรื่องกับเขาเธอโทรหากัน คุยจนเช้าจนค่ำคืนแก้เหงาไปวันวันก็พอรู้
ไม่ว่าเธอยังไงก็คงต้องคืนดีกับเขา ก็เป็นตัวเองเท่าไรหัวใจก็ยังเหงา ยังคิดถึงเธอ เมื่อเธอหายไปคืนนี้อยากจะรู้ว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้แต่คงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกเขาฉันโทรผิดผิดเองที่เป็นคนมาที่หลังแล้วยังไปรักเธอ คงไม่มีวันทางที่เธอโทรกลับมา ก็คงไม่มีนาทีที่เธอโทรมาหา ต่อให้เฝ้ารอ รอจนเช้าจนค่ำคืนก็เหงาเพียงคนเดียว
รู้ ไม่ว่าจะยังไงเธอคงต้องคืนดีกับเขา เฝ้าเตือนตัวเองเท่าไรหัวใจก็ยังเหงา ยังคิดถึงเธอ เมื่อเธอหายไปคืนนี้อยากจะรู้ว่าเธอนั้นเป็น
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้แต่คงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่ค โทรผิดบอกเขาฉันโทรผิด ผิดเองที่เป็นคนมาที่หลังไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกเขาฉันโทรผิด ผิดเองที่เป็นคนมาที่หลังแล้วยังไปรักเธอ
ขอบคุณครับ เพลงนี้ใครร้องได้ช่วยกันนะครับ ลมชัก Yeah ใจ เธอได้ทิ้งไว้ฉันทางฉันเสียอายกับทุกคำลาลา ลา เฝ้ารอ คือที่ทำตั้งแต่นั้นมาไม่เปิดใจใครที่มันเข้ามาสักคน
มันไม่ยอมรับรู้ว่าใครว่าไง อ้อมกอดใครต่อใครก็เทียบไม่ได้ เท่าที่ฉันรู้
ฉันยกให้เขานั้นเป็นที่หนึ่งใครก็สู้ไม่ได้สักนิดหนึ่งไม่ว่าคนไหน
แต่เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังจะเธอไม่ลืมคนนั้นเธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้
แต่ไม่เห็นเพราะเขาไม่ฟังเริ่มร้องเพลงได้อีกครั้งเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยกให้เขามา
Yeah, yeah, yeah,
คนเก่า
yeah, yeah, yeah.
แม้ส่วนควรบรรจุ ลุกขึ้นก็ไม่ไหว ใจแกร่งดังเพชรเนตร
Yeah, let's go. ฮุกซ้ายมาส่งสายใต้เติมเข้าขวาทำสตอรี่มากันเลิฟเอาไม่ลบก็ผมเป็นแชมป์มาแล้วเซิร์ฟรีบไปพบกับบูการีคุณสลบแบบดิจิตอลมันเสีย ซ้าย
แต่ในเธอเคยบอกไงแค่เข้ามาเธอจะหลอกได้อีก
ขวา
ไม่ได้เจอกับเราที่ตัวเธอหลอกที่มีแต่เขาในคนเดียว
มันคงไม่มีทางรู้สึกหวั่นไหว
ไว้
เพราะมันไม่มีใจใครง่ายๆเท่าที่ฉันรู้
เขานั้นเป็นที่หนึ่งใครก็สู้ไม่ได้สักที
ไม่ว่าคนไหน
แต่เธอรู้ไหมว่าเธอกำลัง จะคือ
อีกแล้วแต่ไม่เห็นภาพเขาในฝัน
ร้องเพลงได้อีกครั้งเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยอมให้เขามา
แส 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 ลองฉันคนเก่า แส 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 ลองฉันคนเก่า แส แส ลองฉันคนเก่า แส แส แส
เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังจะทำให้ลืมคนนั้นเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันได้
หลับตาไม่เห็นภาพเขาในฝันแต่ร้องเพลงได้อีกครั้งเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยอมลองฉันคนเก่า
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห สุดยอดมากกับสามหนุ่ม V3RSE ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ทั้ง 3 คนผมเชื่อว่าวันนี้โดน 3 หนุ่มตกแน่นอนเลยนะฮะลีลาในการร้องนี่เสียงประสานนี่คือแบบดีมากๆนะครับ
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา ขึ้นมาปุ๊บขนลุกทันทีเลย
อ๋อร้องเพลงดี
ร้องเพลงเลยเหรอฮะ
อยากเข้าห้องน้ำแล้วล่ะ
เล่นตลอดไปมุกนี้
ตั้งแต่ 20 ปีก็ยังเล่นอยู่ถึงวันนี้นะ
อมตะเลยอมตะ
มันเป็นมุกอะไรมุก Growing Together
โอ้โห ส่งเข้าสคริปต์เนียนมาก
อ่ะถามหนุ่มๆกันดีกว่านะคะเพราะจริงๆเนี่ยครั้งนี้มาเป็นปีที่2แล้วด้วย
ครับ
ปีที่แล้วได้ร่วมงานกันไปแล้วจำได้ว่าบรรยากาศก็ดีมากๆเลยแล้วปีนี้ได้กลับมาอีกครั้งรู้สึกยังไงบ้างคะ
ฮะ
รู้สึกดีมาก บวกกับบรรยากาศใหม่ ๆ ที่มีฝนที่ชโลมหัวใจ
เหมือนมีเอฟเฟกต์ด้วยมีฟ้าแลบด้วยแป๊บแป๊บ
แล้วแป๊บๆเหรอใจหมวกแก๊ปมาแต่กูกั๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะต่อซิยังไงสงกรานต์
ดีใจ
ไม่รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับ Praew Charity อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้แล้วก็รู้สึกอบอุ่นมาก
ครับ
ได้เติบโตไปด้วยกัน Growing Together
นี่ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยวงนี้เขาก็เรียกว่าทำ standard ไว้ high มากในการตอบคำถามนะฮะปีนี้อ่ะ
ยังจำได้เลย
ทำได้เราต้องมาอีกรอบ นิยามของคำว่า growing together เติบโตไปด้วยกันของเรามันมีนิยามว่ายังไงครับ
ครับผม
ก็เป็นเวลา1 นาทีครับ
ในการตอบ
ในการตอบคำถาม
สำหรับคำถ ครับผมก็ <laughs> นะฮะก็ Growing Together ก็ตามชื่อแหละครับก็เหมือนเป็นการเติบโตไปด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นสำหรับผมเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในวงด้วยกันเอง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับหรือว่าจะเป็นการเติบโตของวงที่ได้มีแฟนคลับมาเป็นส่วนร่วมด้วย ได้ทุกกำลังใจมา support พวกเรานะครับผมก็ความสำเร็จเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ของเราคนเดียวนะครับผมก็เป็นของแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนที่คอย support เราด้วย
สุดยอดมาก
โอ้โหปรบมือเลย
คมมาก
จองคิวเลยไหมครับปีต่อไป
เอาอีกเหรอ
ปีต่อไปจองคิวเลยไหมครับ
หนุ่มๆมีแฟนคลับเนี่ยชูป้ายอยู่ตรงนู้นเวิร์ส
โอ้ย โอ้ยแล้วเขาตากฝนไหมข้างหลังนั้นเปียกฝนไหมฮะ
เปียกไหมเปียกไหม
ไม่ป่วยหรอกไม่เป็นไร
เปียก
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลงเข้ามานะครับ
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้สามหนุ่มฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามหน่อยเพราะว่าวันนี้จะมีใครไปติดตามเราเพิ่ม
ครับผมก็ฝาก V3RSE ด้วยนะครับผมเพราะว่าในเดือนตุลาที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆให้ออกมาให้ทุกคนรับชมรับฟังกัน
ก็ คือซิงเกิลใหม่นั่นแหละ
เริ่มทำซิงเกิลใหม่กันแล้วครับ
อ๋อพี่นึกว่าจะเปลี่ยนสมาชิกใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยังนะยังนะ โอเค
อันนั้นคิดอยู่เหมือนกัน
ไม่ต้องคิดก็ได้ ไม่ต้อง
สมาชิกนี้ perfect สุด
ครับผม
อ่า
ฝากทุกๆคนไปติดตามด้วยครับเหมือนเดิมครับโซเชียลของเราก็คือ
ใช่ครับ
Official V3RSE ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ V3RSE เขียน
ใช่ครับ
V3RSE นะครับก็ฝากทุกๆคนด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
เนี่ยและนี่คือสามหนุ่ม V3RSE นะครับผมเสียงมาเลยแฟนๆขอบคุณมากเลยนะครับ
ๆค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปบนเวทีกันหน่อยดีกว่า
อ่าใช่
ให้หนุ่มๆถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราอยู่บนเวทีแล้วก็หันหน้ามองกล้องเลยใช่ยืนเลยครับยืนเลยยืนเลย
ได้ ยืนได้เลยฟิวถ่ายกับแบ
ยืนเลยยืนเลย
จริง
ล็คก่อนฟิวนะ
อ่า
โอเค ระหว่างนี้นะคะใครถ่ายรูปหรือว่ามี moment มีคลิปภาพความประทับใจนะคะ อย่าลืมตอนลงโซเชียลติดแฮชแท็กให้เราด้วย Praew Charity 2025 ค่ะ
ไปแล้วนะครับขอบคุณสามหนุ่มนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะ
ปีหน้าเจอกันใหม่นะฮะ